การ รองผู้อำนวยการ และคณะครูทุกท่าน ดิฉัน นางสาวมุกมณีขาวพล เป็นตัวแทนจากคณะวชิระอัคนี วันนี้คณะสีของเราจะนำเสนอ วัฒนธรรม ความเชื่อ ความสนุกสนานของประเทศลาว และประเทศมาเลเซีย สัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซีย คือตึก Empire State อย่างที่เห็นบนสแตนค่ะ สัญลักษณ์ของประเทศลาว คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ อันมีชุดการแสดงว่า Amazing มาเลลาว ขอรับ ขอรับเชิญ ขอรับชมรับฟังได้นะบัดนี้ค่ะ
Bermohon sembah sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempah, turun bermalam serata negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, antan bertingkah sahut-sahutan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam mengemping terang cahaya, riuh sekampung asyik bersenda. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang cinta berteman. Satu rumpun bersatulah kata, dua hati berpadulah jiwa. Tiga temu setia memangku, empat pula sudah bersumpun satu. Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula. Oh mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, Mari sama kasih sayang, moga hidup dan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula.
แห่งไอ้สาวผู้ไทยนั่นเลยน้องให้นางอดนอสาเจ้าไปกินเกลือสั่งลาบไก่ น้องอำเภอ ลอยเอ้ยป่าขอยใหญ่มาหอดแล้วป่าขอยใหญ่มาหอดแล้วจังว่ากินนั่นหอเกลือจังว่ากินนั่นหอเกลือ ได้เออ แห่งเอ้ยสาวผู้ไทยนั่นเลยน้องให้นางอดนอสาเลียงเอาไฟโซไว้ทา น้องอำเภอ ลอยเอ้ยบัดเถื่อหามาหอดแล้วบัดว่าหามาหอดแล้วจังว่าหาใหญ่หากินจังว่ากินไม่หากิน ได้เลย ได้แล้ว หอยยิ้มพิมพ์ภาคหวานฉ่ำ น้องนั้นงามกว่าเนื้อที่ทิดา งามตำหูเขียนฝ่าย มางามหลายสาวผู้ไทยคนป่า งามสิมีเสือน้ำข้าวน้องป่า อายอยากมาเป็นเคยผู้ไทย อายอยากมาเป็นเคยผู้ไทย
One soul, one vision, one identity, one community. คณะสีม่วงขอขอบใจ
ค่ะ จบหรือยังคะเนี่ย ค่ะ เพราะว่า
สำหรับการแสดงของพวกเรา คณะวชิระอัคนี ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ